สวัสดีครับ พบกับน้าเอาอยู่อีกเช่นเคยครับ กับช่องทีเด็ดน้าเอาอยู่ แนวทางบอลทุกวัน ครบจบที่เดียว ไลน์ แอท บี บี เบส คอกีฬาห้ามพลาด และพร้อมกลุ่มฟุตบอลครอบครัวรับได้ฟรีได้ที่ วี ไอ พี นะครับ ข้อมูลใต้คลิปนี้นะครับ โปรแกรมฟุตบอล วันอาทิตย์ที่ สอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และฟุตบอลคืนนี้คู่แรก เอซี มิลาน พบลาซิโอ คู่สอง บาร์เซโลนา พบเลอันโซเซียดาด และคู่สุดท้าย พบนองสามคู่วันนี้ วิเคราะห์สั้นๆได้ใจความและคู่ที่เน้นที่สุดของช่องน้าเป็นคู่แรกเช่นเคยครับ กับช่องทีเด็ดน้าเอาอยู่ครับ ไปกันครับ ตัวที่เน้นหน้าช่อง คืนวันนี้ คู่แรก เอซี มิลาน พบลาซิโอ มาดูทางฝั่งเจ้าถิ่น เอซี มิลาน ผลงานช่วงหลังย่ำแย่แพ้มาสองนัดติดต่อกัน และเมื่อดูสถิติเฉพาะเกมเหย้า ห้า นัดหลังสุด แม้ว่าพวกเขาจะยังไม่แพ้ใครแต่ก็ติดเสมอส่วนใหญ่ ขณะที่ทีมเยือนลาซิโอ ผลงานนอกบ้าน ห้า เกมหลังสุดพวกเขาคว้าชัยชนะไปได้ สาม นัด ราคาเปิดออกมาให้เจ้าบ้านเป็นฝ่ายต่อครึ่งลูก แนะนำว่าอยู่ฝั่งรองทีมเยือนดีกว่าครับ เพราะมองว่าทั้งสองทีมฟอร์มใกล้เคียงกัน เกมนี้น่าจะสู้กันอย่างสูสีแน่นอน แถมสถิติการเจอกันครั้งล่าสุดก็จบที่ สองถึงสอง อีกด้วย ดังนั้นเกมวันนี้มองว่าอยู่รองมีโอกาสมากกว่าครับ ผลบอลสกอร์ที่คาดการไว้ สองสอง ครับ คู่สองเวลาแข่งขันบาร์เซโลนาพบเลอันโซเซียดาดเจ้าบ้านเองบาร์เซโลนาอาจพลาดเสมอแอตมาดริด สี่สี่ ช่วงท้ายเกมในศึกโกปา แต่ภาพรวมในลีกดุดันชนะติดต่อกันมา ห้า นัด และไม่แพ้ใคร สิบสี่ เกมติดต่อกันทุกรายการ ชนะไป สิบเอ็ด แถมฟาดชัยในถิ่นลาลีกา สาม แมตช์รวด ยิงไป เก้า เสียแค่ สอง และต้องมองถึง สาม แต้มต่อเนื่องเพื่อรักษาตำแหน่งจ่าฝูง ประกอบกับโซเซียดาดเล่นนอกบ้านย่ำแย่ ต่อเนื่องมา สี่ หนในลีกเสียถึง แปด ลูก ยิงได้เม็ดเดียว หนึ่งในนั้นพ่ายต่อบาเลนเซีย ทีมท้ายตารางมา นอกจากนั้นบาร์ซ่าเปิดบ้านต้อนโซเซียดาดถึง สาม จาก สี่ ครั้งล่าสุด ซึ่งชั่งน้ำหนักแล้ว กลับบ้านมือเปล่าพร้อมโดนหลายลูกมีสูงไปบอลต่อครับ ผลบอลที่คิดไว้ สองศูนย์ ครับ สรุปสุดท้ายแนวทางของน้าเองวันนี้จากสถิติ มุมมองส่วนตัวครับ พบน้องเจ้าบ้าน เพิ่งออกไปโดนโอแซถล่ม ศูนย์สาม แต่ภาพรวมยังคงน่าเชียร์ เพราะ สาม เกมก่อนหน้าชนะได้หมดยิงรวมกัน สิบ ลูก เสียแค่ สาม อีกทั้งเข้าวินในถิ่นถึง สี่ จาก หก แมตช์ที่ผ่านมา เหนือคู่แข่งสถานะบนตารางที่สูงกว่าน็องต์เกือบหมด ขณะพลาดท่าถึง สอง ใน สาม แมตช์ล่าสุด และเข้าวินนอกรังได้แค่หนเดียวตลอด สิบ เกมที่ผ่านมาแพ้ ห้า ซ้ำร้ายทีมเยือนเอาชื่อมาทิ้งไว้บนสังเวียนแห่งนี้ สี่ เกมรวด ดังนั้นภาพรวมเหนือกว่าทั้งผลงานและทางบอลวางบอลต่อ มีลุ้นมากกว่าระดับความมั่นใจ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผลที่คาดการไว้คู่นี้ สามหนึ่ง ครับ และช่วงทิ้งท้ายคลิปครับ สนใจอยากไปลุยต่อรับได้เพิ่มกว่านี้มาได้เลย นะจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ใต้วิดีโอนี้นะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเฮงๆกันไปครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ